สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับฟัง วิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ กำลังใจจากคนรอบข้างนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบัน นะความเครียดมันเยอะพี่น้องพี่น้องรู้ไหมว่าโรคฮิต อย่างหนึ่งของสังคมบ้านเราเนี่ยก็คือโรคซึมเศร้า อาการหนักของโรคซึมเศร้าก็คือการเบื่อชีวิตและก็การคิดที่จะจบชีวิตตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าอิสลามเนี่ย คาดโทษการฆ่าตัวตายเอาไว้เนี่ย ก็คือไม่ได้กลิ่นไอของสวรรค์ ต้องตกนรก นะครับแต่คราวนี้เนี่ย นักวิชาการก็มีความเห็น ด้วยกันเนี่ยสองทัศนะทัศนะหนึ่งก็คือ เป็นการตกนรกแต่มีโอกาสที่จะเข้าสวรรค์เพราะยังเป็นมุสลิมอยู่ แต่เหตุที่ต้องตกนรกเพราะว่าไปทำบาปใหญ่และแน่นอนไม่ได้เตาบัตตัว ถูกไหมเพราะตายจะเตาบัตยังไงพี่น้องเพราะฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะไปเตาบัตเหมือน เหมือนอย่างอื่นลำบาก นะเพราะเป็นสาเหตุของการตายคือไปฆ่าตัวเองตาย ส่วนทัศนะหนึ่งเนี่ยมองถึงเรื่องความเสียหายของอะกีดะห์ ถ้าเขาคิดว่าไม่มีใครช่วยเขาได้แม้แต่อัลลอฮ์ช่วยเขาไม่ได้เนี่ยพี่น้องอันนี้มันอันนี้ก็คือจะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม นะอันนี้ก็คือเป็นการ คิด ไปอีกทบหนึ่งด้วย นะนั้นนำเรียนกับพี่น้องก่อนว่าแล้วในฐานะของคนที่เป็นคนเป็นจัดการศพยังก็จัดการปกตินั่นแหละ นะก็ต้องเอามาฝังเอามาละหมาดญะนาซะห์เอามากะฟันเอามาอาบน้ำเหมือนไม่หยัดทั่วไปแม้ว่าประหยัดนั้นจะฆ่าตัวตายก็ตาม นะแต่ส่วนเรื่องระหว่างเขากับอัลลอฮ์นั้นก็เป็น สิ่งเขาต้องถูกสอบสวนแต่แน่นอนว่ามันไม่ดีอย่างแน่นอนแหละนะ คราวนี้นำเรียนกับพี่น้องว่าที่ฉันพูดเรื่องตรงนี้ก็คือว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันอยู่คนเดียวไม่ได้พี่น้องมันเป็น อัลลอฮ์ให้เรานั้น อะไรอะไรคือให้อยู่เป็นญะมาอะห์ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะ และสิ่งหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มก้อนที่กระชับแล้วก็รู้ใจกันก็คือครอบครัวนั่นเอง ในบรรดาคณะคนที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะผูกพันเท่ากับ สายเลือดและก็เป็นครอบครัวเดียวกัน นะเรามองตาลูกเราเราก็เหมือนเห็นเราอยู่ใน ในลูกของเรา จริงไม่จริงพี่น้องผู้มีมาทั้งหลาย เพราะนี่คือสายเลือดของเรา สายตระกูลของเรา พี่น้องเชื่อไหมว่า คนทั่วโลกเนี่ยนะครับ ตายด้วยกับสาเหตุการฆ่าตัวตายเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย สูงกว่า แปดแสน คน นี่คือข้อมูลของ องค์การอนามัยโลกนะครับ ที่มีการเก็บสถิติการฆ่าตัวตายจากคนทั่วโลกเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย เกินกว่า แปดแสน คน และสถิตินี้คือสถิติเมื่อสองปีที่แล้วด้วยนะ และแนวโน้มเนี่ยทุกปีก็จะมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นด้วย นะกับอันเนื่องมาจากพิษเศรษฐกิจยิ่ง ช่วงโควิดเนี่ย ก็มีคนคิดจะจบชีวิตตัวเองเนี่ย เยอะสาเหตุหนึ่งก็มาจากความบกพร่องด้าน ด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเรื่องของความสำเร็จในการทำงาน แต่นำเรียนกับพี่น้องว่า อัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง และเราอีหม่านต่อ กำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ อะไรที่เป็นดีเป็นเรื่องที่ดีเราชอบเราก็ขอบคุณอัลลอฮ์อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องซอบัตอดทน นะชาการอกับซอบารอชุดของเราเนี่ยมีอยู่สองคำนะเมื่ออะไรดีถูกใจเราก็ขอบคุณอัลลอฮ์อย่าลืมพี่น้องอย่าคิดว่าตัวเองแจ๋วตัวเองเก่งไม่ได้ ต้องขอบคุณอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ เช่นเดียวกันเมื่อมีอะไรที่มาทำให้เราทุกข์ใจเราก็ต้อง อดทนเอาไว้ อดกลั้นเอาไว้ แล้วก็หาวิธีการแก้ไข เพราะคนเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของความทุกข์เนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่สามช่วง บางคนทุกข์ในเรื่องอดีตซึ่งอันนี้มันแก้ไขไม่ได้ต้องปล่อยวาง ถูกไหมฮะ บางคนอาจจะถูกทำร้ายตอนเด็กหรือบางคนอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหากัน ซึ่งมันก็มีไปแล้ว ในอดีต เป็นทุกข์กับอดีตอันที่สองอาจจะเป็นทุกข์กับปัจจุบัน ขายไม่ค่อยดีรายได้ไม่ค่อยดีนะลูกติดยาอยู่ อันนี้ก็อาจจะเป็นความทุกข์ปัจณปัจจุบัน และอีกอันหนึ่งก็คือความวิตกกังวลกับอนาคต กับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง ก็เครียดเหมือนกันนั้นทั้งสามเรื่องเนี่ย มีโอกาสที่จะนำมาสู่ความเครียดความวิตกกังวลได้ แต่ถ้าเกิดเรายะกินมั่นใจกับอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องครับช่วงนี้มันจะเบาลง แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มีเลยนะ เพราะท่านนบีเองก็มีความกังวลใจเช่นเดียวกัน ในบางเรื่องนะครับ เพราะนี่แหละคือความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็จะ มีอารมณ์ที่ มีความรู้สึกมีอารมณ์นะครับที่จะ คิดไปต่างๆนานาดังนั้นสำคัญคือหลักอะกีดะห์ของเราต้องมั่นคง วันนี้พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับ การแต่งงานการมีสร้างครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งถึงสัญญาณนะครับ ของการเป็นผู้ใหญ่ของการมีความรับผิดชอบ อิสลามสอนแม้กระทั่งเรื่องการไปจองเอาไว้ไปมั่นเอาไว้ มีคำสั่งห้ามในเรื่องของการมั่นซ้อนพี่น้อง การมั่นซ้อนมั่น เป็นที่ต้องห้ามแก่ผู้ชายที่จะต้องที่จะไปมั่นผู้หญิงซ้อนมั่นคนอื่นแปลว่าอะไรแปลว่าผู้หญิงคนที่เราจะไปมั่นเนี้ย ไปขอเนี่ยเขามีคนมาขอแล้วแล้วเขาก็รับคำขอแล้วด้วยมั่นกันเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดบ้านที่แล้วก็เข้าไปแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มั่นกันแล้วก็เจรจาไม่ตกลงกันเราจะเข้าไปขออีกได้ไหมอันนี้ได้เพราะอะไรล่ะเพราะเขาไม่ได้ตอบรับ นะ เขาบอกต่อว่า เป็นการทำลายสิทธิ นะครับ ของ คนแรก ก็คนแรกเนี่ยเขามาจองเอาไว้อะ และเราเนี่ยไปตัดหน้า นะแล้วไอเนี่ยพี่น้องอย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่เป็นการทำลายเลยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการทำลายร่างกายกันด้วย จริงไหม เพราะคนเราเนี่ยเวลา มันหึงขึ้นมาเนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะ บางคนบอกอาจารย์ก็เขายังไม่นิกากันซะหน่อยทำไมเขาต้องมาหึงด้วยล่ะ เขาต้องมามีเรื่องกันด้วยก็เขาจองไว้ไง เป็นเราเนี่ยสมมติเราไปจองอะไรไว้เนี่ยแล้วมีคนเอาไปเนี่ยเราก็โมโหพี่น้อง อ้าวจองไว้เรียบร้อยแล้วอ่านี่ฉันจองไว้นะ อ่าใส่ถุงให้เลยเดี๋ยวฉันเดินออกมาเดี๋ยวเดินกลับมาเอา พอถึงเวลาเดินไปสักไกลเลยกะว่าได้เพราะว่าความจริงออกทางนู้นก็ได้แต่ว่าเดินมานี่เพราะว่าจองเอาไว้กลับมาถึงเขาบอกอ๋อ ให้ไปคนอื่นไปละ เพราะคนนั้นเขา ดูมีฐานะกว่าท่าน ดูท่านแล้วเนี่ยดูดูสภาพแล้วฉันไม่รู้ว่าจะมีตังจ่ายหรือเปล่าอ๋อโลเขานี่มีเรื่องแหละ เห็นไหม นั้น เราจะ ไปมั่นได้เนี่ยก็ต้องให้เขาเนี่ยถอนมั่นไปก่อนหรือยกเลิกไปก่อน ถ้าเขายังอยู่ในระยะของการมั่นอยู่ อยู่ในสัญญานั้นอยู่เนี่ยมันก็เท่ากับเราไปทำร้าย คนแรก แล้วก็ทำให้เขาเกิดความเสียหาย การกระทำดังกล่าวจะทำให้เกิดความร้าวฉานระหว่างครอบครัวด้วยมันไม่ใช่แค่ ตัวผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมันจะนำมาซึ่งเรื่องของ มะป๋าเราด้วยตระกูลเราด้วยแล้วก็สร้างความเป็นศัตรูแล้วก็ชีวิตก็จะไม่มีความสงบสุข มีรายงานจากอุกบะบินอามิร บินอามิร อุกบะบินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลมุมินอะคุลมุมิน ผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นพี่น้องกับผู้ศรัทธา ฟะลายะฮิลลุละฮูอัยยัตอัยยะบะตะอา อะลาบัยอะคีฮิวะลายัคตุบะ อะลาคิดบะติลอะคีฮิ ฮัตตา ยะซร ผู้ศรัทธาเป็นพี่น้องกับผู้ศรัทธาดังนั้นจึงไม่อนุญาต ขายตัดหน้าพี่น้องของเขาและ ไม่มั่นซ้อนมั่นพี่น้องของเขา จนกว่า คนนั้นเนี่ยจะมาปล่อยไปก่อนหรือยกเลิกไปก่อน ถ้าเป็นภาษาเขาบอกหลุดจองหลุดจอง <laughs> หลุดจองก็จะเป็นสิทธิ์ของ คนใหม่ นะ เพราะหลุดจองไปแล้ว คำว่าขายของตัดหน้าแปลว่าอะไร อาจารย์อย่างนั้นนะห้ามลดราคากันเหรอสมมุติฉันได้มาฉันจะเอากำไรน้อยกว่าเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยฉันมาขายตัดราคาเขา ก็ฉันเป็นคน มองว่า กำไรมันมันเยอะอ่ะฉันก็เลย ไม่อยาก ไม่อยากไปเพิ่มราคาเราก็เลยลดราคามาแต่เน้นจำนวนมากเพราะฉะนั้นปริมาณไอ้แบบนี้เนี่ยฉันถือว่าไปตัดตัดหน้าเขาไหม อย่างนี้ไม่เรียกว่าตัดตัดหน้าพี่น้องมันก็คือการตามโปรโมชั่นไม่ผิดหรอก จะลดแลกแจกแถมยังไงก็แล้วแต่ ทำได้แต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าเขา ซื้ออันนั้นแล้วเนี่ยกำลังจะตกลงซื้อขายกันแล้วเราก็เดินไปถึงก็บอกบางมาเอาร้านฉันดิฉันให้ถูกกว่าห้าบาท อันนี้แหละตัดหน้า แต่ถ้าเกิดเขาเจรจากันก็เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้ตกลงแล้วเขาเดินมาหาร้านเราแล้วปรากฏว่าร้านเราถูกกว่าอันนี้ไม่ผิดนะพี่น้อง เพราะ คนที่เขาซื้อของเนี่ยเขาก็จะอยากได้ของถูกกว่าอยู่แล้วแหละ นึกออกไหม นั่นมันถ้าเราถ้าถ้าเราบอกว่าอ๋ออย่างนี้ห้ามลดราคากันตัดหน้ากัน ลดได้พี่น้องแต่ประเด็นคือถ้าเขากำลังซื้อขายเนี่ยเราไปไปชิงบอกราคาตัดหน้าเนี่ยอันนี้ไม่ถูก เคยเห็นเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยพี่น้องครับ จะชกกันนะ คนเนี้ยเขาเดินกำลังจะตกลงซื้อขายกันอยู่แล้ว ไอ้นี่เดินมาเลยจากร้านตรงข้ามจูงมือแล้วบอกว่านี่มาเอาร้านฉันฉันให้ถูกกว่าไอ้นั่นเขาให้ฉันเขาเขาให้คุณเท่าไหร่ผมจะให้ถูกคุณถูกกว่า หนึ่งเหรียญ เออนี่ก็เลยตัดหน้ากันเลย ที่ต้องห้ามก็คือผู้หญิงที่ถูกมั่นนั้นตอบรับมั่นอีกคนหนึ่งและผู้ปกครองของนางก็อนุญาตให้ออกมาอย่างชัดเจน เพราะการอนุญาตของผู้ปกครองก็ถือเป็นที่พิจารณา การมั่นนั้นจะถือว่าเป็นที่อนุญาตเช่น มีการตอบปฏิเสธมาแก่ฝ่ายแรก ถ้าเราจะไปมั่นเนี่ยสมมติเราได้ยินมันเหมือนกันว่า บ้านเนี้ย ผู้สาวบ้านนี้เนี่ย เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีหนุ่มเข้าไปขอ แล้ว ปรากฏว่าเขาไม่ได้นัดงานกันแล้วเขาก็ปฏิเสธไป เอาแหละอาจจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ วัลลอฮุอาลัมไม่ขอไปก้าวล่วงแต่ประเด็นคือเขาเข้าไปขอจริงไหมจริงแต่เขาไม่ได้ ตอบรับ นะอันนี้ อนุญาตให้เราเข้าต่อได้เลย เขาเข้าสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าแห้วไปไม่ได้รับเราก็เข้าต่อไป เราอาจจะแห้วเหมือนกันก็ได้ ใช่ไหม เออแต่อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเราอัลลอฮ์ให้เรา ถ้าเราตอบรับก็แน่นอนว่าเราก็ จะได้แต่งงาน นะ หรือเกิดการตอบรับ เพียงเป็นข้อเสนอเช่นชายหญิงพูดว่าไม่ขอบคุณ นะก็คือเสนอไปแล้วเขาตอบว่าไม่เอา อันนี้ก็ถือว่า เป็นที่อนุญาตให้คนจะมาขอต่อไปได้เพราะยังไม่ได้ตอบรับหรือฝ่ายที่สองไม่ทราบว่ามีใครมามั่นก่อนแล้ว นะ และฝ่ายหญิงก็ยังไม่ได้ตอบรับ และก็ปฏิเสธ หรือผู้มั่นคนแรกอนุญาตให้แก่คนที่สอง นะคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อ ฉันก็อายเหลือเกินที่จะไปบอกฉันก็ไม่กล้าฉันขอหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ไหวแล้ว งั้น ก็บอกกับคนที่สองบอกไปขอเถอะ แล้วบอกด้วยว่าฉันเนี่ยคงไม่ได้มาแต่งแล้วแหละอ่ะไอ้เงี้ยคือได้รับอนุญาต นะ อิหม่ามติรมีซีได้เล่ารายงานจากอิหม่ามชาฟีอีเกี่ยวกับความหมายของหะดีษที่บอกว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดมั่นหญิง เธอนางก็ยินยอมรับมั่น และ ปักใจต่อเขาแล้วไม่อนุญาตให้ผู้ใดเนี่ยไปทำการมั่นซ้อนอีก แต่ถ้าเขายังไม่ได้ทราบว่านางยินดีหรือนางปักใจแล้วหรือไม่ก็ไม่เป็นไรที่ฝ่ายหนึ่งจะไปมั่นนาง อันนี้ก็ต้องเช็คข้อมูลกันก่อน นะแต่บางทีสมมติไปแล้วเนี่ยไม่รู้เขามาขอกันมาขอหน้านี้อันนี้ก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าเพราะเราไม่รู้อ่ะ เออแต่ส่วนใหญ่พวกนี้มันก็จะมีข่าวกันมาอยู่แล้วพี่น้อง นะแต่ก็ มั่นไม่ได้ แต่ไม่ผิดที่ไปเพราะว่าเราไม่รู้ไง แต่ถ้าชายคนที่สองไปไปมั่นนางหลังจากที่นางได้ตอบรับการมั่นของชายคนแรกแล้ว และได้เข้าพิธีแต่งงาน กับนางก็ถือว่าชายผู้นั้นมีบาป เอาใหม่นะ ชายคนที่สองเนี่ยไปมั่น หลังจากตอบรับ คนแรกไปแล้ว อย่างคนแรกเนี่ยเขานัดงานเดือนหนึ่ง อ่าขอโทษทีคนแรกเขานัดงานสามเดือน ลงเวทีไอ้นี่มาถึงเหนือเมฆเลย เดือนเดียวเราแต่งละ ไม่รู้ยังไงปรากฏว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าสาวเนี่ยก็ดันไปเลือกไปชอบไอ้คนที่สองที่มา และไอ้คนที่หนึ่งก็ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าอะไรล่ะเพราะนู่นเขานัดตั้งสามเดือน มันขอไว้มันก็หายต่อมไปเลย ส่วนไอ้นี่เนี่ยมาเที่ยวคือเที่ยวไล่กันอยู่ และดันพี่น้องไปแต่งซะด้วย คำถามว่าแต่งเนี่ยมันซ้อไหมคำตอบก็คือซ้อใช้ได้แต่มีบาป เพราะไปมั่นซ้อนไว้ไง นะและอาจจะมีเรื่องต่อไปด้วย <laughs> เพราะที่เห็นว่าซ้อนเนี่ยก็คือห้ามมั่นแต่นิกาเนี่ยมันเขานิกากันได้ มันถูกไหมล่ะนิกาถูกไหมถูก มีครบลูกกลไหมครบเงื่อนไขครบไหมครบ เพราะไม่ได้ห้ามแต่งงานนี่ การมั่นไม่ถือว่าเป็นเงื่อนไข และอุปสรรคต่อการแต่งงานแปลว่าถ้าไม่มั่นเนี่ย จะนิกาไม่ได้ อย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่น้องผู้มีมันทั้งหลาย จริงๆก็นัดจะไปมั่นนั่นแหละ จะนัดไปมั่นนั่นแหละ แต่คราวนี้ไอเราก็คนมีชื่อมีพอมีชื่อหน่อยนะนะคนก็รู้จักก็พอแต่ไปไปเยอะแล้วก็มีคณาจารย์ไปเยอะ เมื่อไปถึงขนาดนั้นแล้วทางนู้นเขาก็เตรียมมีของเลี้ยงอยู่แล้วเขาบอกว่าเอ้านี่จะมามงมามั่นทำไมอ่ะกานิก้าไปเลย สุดท้ายก็นิก้าเลย นะ เออ แล้วก็ไอ้มหัดเดี๋ยวก็ไปไปว่ากันทีหลังได้ นะมันไม่จำเป็นหรอกพี่น้องต้องเอามากองไว้ตอนหน้าเนี่ย แต่เป็นการกำหนดได้ว่า เท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวไปไปให้หลังจาก นิกาเสร็จแล้วก็ ไปแวะร้านทองตรงไหนซื้อก็ได้ และการมั่นก็ไม่ถือว่าเป็นเงื่อนไขหรืออุปสรรคต่อการแต่งงาน นะสมมติคนคนหนึ่งถ้าไม่มั่นเลยต้องไปนิกาเลยเนี่ยได้ไหมคำตอบก็คือได้ และเป็นอุปสรรคต่อการแต่งงานดังเช่นพิธีการแต่งงาน เช่นพิธีแต่งงานจึงไม่ถือเป็นโมฆะ และไม่ถือและไม่ถือว่าใช้ไม่ได้ นะถ้าเป็นนิกาเนี่ย ห้ามเรื่องมั่นแต่นิกานิกาในหลังจากหมดอิดดาไปแล้วเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ไอ้มั่นก่อนนั้นเนี่ย เป็นเรื่องบาป แต่นิกาอยู่หลังอิดดา ใช้ได้ แต่ว่าซอฮิรีบอกว่าคน ผู้ถ้าผู้มั่นคนที่สอง ไปแต่งงานกับ นางพิธีนั้นก็ถือเป็นโมฆะไม่ว่าจะมีจะเป็นก่อนมีเพศสัมพันธ์หรือหลังมีเพศสัมพันธ์ก็ตาม ประการต่อมาว่า ไอตอนที่เราไปมั่นเนี่ยพี่น้องครับ และไปเจอเจ้าสาวเขาปิดหน้าเนี่ย นะ เราอยากจะเห็นใบหน้าของนางเนี่ย จะได้หรือไม่ บางคนบอกอาจารย์แล้วก็เราก็ไปหาคนที่เขาไม่ได้ปิดหน้าดิเอาก็ไม่ปิดหน้าก็มองมองหน้าได้ไหมล่ะโดยปกติเนี่ยเราจะไปจ้องมองหน้าเขาเนี่ยมันก็คง สถานการณ์มันก็คงไม่เอื้ออำนวยแต่เนี่ยเรามีโอกาสและในการที่เราจะไปเห็น ว่าที่เจ้าสาวของเราเนี่ยเราสามารถมองได้ขนาดไหนอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามในเนื้อหาที่กำลังเข้มข้นใน ตอนต่อไปนะครับวันนี้จากเราเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน